คุณผู้ชมคะไปดูปัญหาหญ้าทะเลที่ลดลงในพื้นที่จังหวัดตรังอะค่ะแล้วก็ส่งผลทำให้จำนวนของพะยูนลดน้อยลงนะคะเมื่อวานนี้อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ลงพื้นที่ไปติดตามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะพบว่ามีตะกอนทรายทับถมทำให้หญ้าทะเลนั้นเสียหายแล้วก็มีผลต่อจำนวนพะยูนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อวานต้องลงพื้นที่ไปเองนะคะเนี่ยค่ะนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งลงมือขุดลงไปบนพื้นทรายเพื่อค้นหาตำแหน่งของเง่าหญ้าคาทะเลด้วยตัวเองระหว่างลงพื้นที่สำรวจแปลงหญ้าทะเลแปลงใหญ่บริเวณหน้าเกาะมุกอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะในช่วงที่น้ำลงต่ำที่สุดนะคะเนี่ยค่ะก็พบว่าต้องขุดลึกลงไปมากกว่าปกติเนื่องจากมีตะกอนทรายทับถมค่อนข้างหนาขุดลงไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะจึงจะเจอโคนใบแล้วก็เง่าจึงได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำการเก็บตัวอย่างทั้งหญ้าทะเลเง่าน้ำแล้วก็หน้าดินนำไปสู่การทดสอบในห้องปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุชนิดและที่มาของตะกอนค่ะ
วันนี้เราพบว่าหญ้าทะเลที่ตายเนี่ยครับที่มีปัญหาเนี่ย นะครับมันตายด้วยสถานการณ์ที่มันผึ่งแห้ง นะครับนานกว่าปกติทำให้ใบแห้งแล้วก็ขาดแล้วก็ตายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนที่มันมีการผึ่งแห้งนานในบางโซนที่มันอยู่ในน้ำทะเลมากมันก็ไม่ได้ไม่ได้ตายในอัตราส่วนเดียวกับที่อยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นการสำรวจตะกอนในรอบนี้ครับ เราต้องการจะรู้ว่าระดับน้ำเนี่ยมันระดับพื้นท้องทะเลแล้วกันนะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเราก็มีทีมที่บินโดรนสำรวจนะครับในวงกว้างเลยเพื่อตรงไหนที่มันผึ่งแห้งเราสามารถใช้โดรน LiDAR วัดได้เลยตรงไหนที่ยังอยู่ในน้ำเรามีเอาเรือนะครับเพื่อติดเอ็กโคมาเพื่อจะทำเป็นพื้นที่หรือ bathymetry นะครับระดับความลึกของท้องทะเลจะทำให้เรารู้ว่าตกลงเนี่ยการผึ่งแห้งเป็นสาเหตุหลักไหมและจุดไหนที่มันผึ่งแห้งนานตรงไหนที่มันเหมาะยังเหมาะสมอยู่ตรงไหนที่มันมีปัญหาอย่างไรนะครับ
มีข้อมูลจากผู้ประสานงานมูลนิธิอันดามันที่บอกนะคะว่าจังหวัดตรังเนี่ยมีหญ้าทะเล สามหมื่น กว่าไร่แต่วิกฤตหนักสุดอยู่ที่เกาะลิบงค่ะเพราะว่าปัญหาเกาะลิบงมาจากกองทรายทับถมที่เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ว่าที่วิกฤตที่สุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะตัวตะกอนทรายที่มาทับถมไม่เคลื่อนย้ายไปไหนยังทับถมจนถึงปัจจุบันและจากการสำรวจพะยูนเป็นวันที่สามพบว่าจำนวนพะยูนลดลงแบบน่าใจหายค่ะ
พวกนี้เกิดภาวะเสื่อมโทรมหมดเลย ก็เลยเกิดเป็นวิกฤตหญ้าทะเลว่าพูดง่ายๆว่าสามหมื่นกว่าไร่ของทะเลตรังอ่ะ หญ้าทะเลอยู่ในภาวะวิกฤตทั้งหมดวิกฤตหนักที่ลิบงที่อื่นๆอาจจะยังพอฟื้นได้เพราะว่าไม่ใช่ปัญหาตะกอนทรายทับถม ยกเว้นที่นี่นะครับที่วัดตะนอยเนี่ย เป็นปัญหาตะกอนทรายทับถมแต่ตะกอนทรายทับถมที่นี่เกิดขึ้นจาก กระบวนการธรรมชาติมีการกัดเซาะชายฝั่งแล้วก็มีการหอบตะกอนทรายไปถมทับแนวหญ้าทะเล ที่วัดตะนอยกับที่หน้าหาดยาวเนี่ยนะครับ ตอนปีนี้เนี่ยเขาสำรวจวันนี้วันที่สาม พบจำนวนพะยูนลดลง แบบ น่าใจหาย จากที่เราสำรวจปีที่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าตัว ผลสำรวจสองวันเนี่ยรู้สึกจะพบประมาณแค่ยี่สิบกว่าตัว
ขณะที่เมื่อวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่าง ก็มีการบินสำรวจ แล้วก็ใช้อากาศยานไร้คนขับบินสำรวจเหมือนกันนะคะ เพื่อนับประชากรสัตว์ทะเลหายากที่เหลือรวมทั้งพะยูนด้วย ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดตรัง ผลสำรวจเบื้องต้นพบพะยูนเพียง สามสิบหก ตัว พบพะยูนคู่แม่ลูก หนึ่ง คู่ เป็นตัวเลขที่เขาบอกว่าลดลงอย่างน่าใจหายลดฮวบอะค่ะ จากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็บอกว่าเคยพบถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตัว พะยูนแม่ลูกมี สิบสอง คู่ อาจจะจาก สิบสอง เนี่ยเหลือเพียง หนึ่ง คู่เท่านั้นนะคะ
ครับ อืม